สว่างมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดส่องในห้องนะครับ ห้องนี้ลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ โคตรๆครับ สะใจครับ ส่องสัตว์ ล่าสัตว์ หรือใช้งานทั่วไปครับ ตอบโจทย์ทุกประเภทการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีไฟฉายสมัยใหม่นะครับ แรงสูงแบบปรับค่าได้ ซึ่งถือว่าหายากที่สุดนะครับในประเทศไทย ปกติไฟไฟฉายแรงสูงนะครับ จะไม่สามารถปรับได้แบบหมุนนะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษ เค ที แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ รุ่น Kingfire กันน้ำได้นะครับ ตัวนี้มาดูกันนะครับ ความสว่างค่อนข้างไกลนะครับ ตัวนี้ประมาณ พัน เมตร และสามารถปรับความละเอียดของแสงโดย หมุนนะครับ ซึ่งข้อดีของการปรับสว่างแบบนี้สามารถยืดอายุการใช้งานต่อครั้งเนี่ย ได้ตามความต้องการของผู้ใช้ได้เลยนะครับ กระเป๋าด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นหลอดไส้ที่มีความสว่างสูงนะครับ อัปเกรดใหม่ สองพันยี่สิบสอง หน้าสว่างของไฟฉายตอนนี้เรามาวัดดูนะครับ ตอนนี้ ด้านหน้าประมาณ เก้า เซนติเมตรนะครับ ซึ่งให้ค่าความสว่าง กว้างและก็พุ่งไกลนะฮะ กระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็น พลาสติกใสนะครับ ซึ่งข้อดีของพลาสติกใสคือมีความทนทานนะครับ ร่วงก็ไม่แตก แต่มีความใสเหมือนกระจกทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ซีลกันน้ำนะครับ ดังนั้นน้ำไม่เข้านะ ตัวโคมเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ น้ำหนักเบาทนทานทั้งแท่งเลยนะ ทนทานน้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงมาก ตัวบอดี้สวยงามมากครับ ดีไซน์ พกพาง่าย น้ำหนักกำลังดี ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่เล็กมากนะครับ เส้นไฟสายไฟตรงนี้นะครับ จะมีจุกกันน้ำนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก และตรงนี้ สามารถปรับขึ้นลงนะครับ ในแนวดิ่งได้ เก้าสิบ องศานะครับ ที่สำคัญนะครับ เจนจุดขายของไฟฉายแรงสูง ตัวนี้เลยก็คือ การปรับแบบหมุนนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าการปรับแบบหมุนนี่เป็น ต้นทุนของไฟฉายนะครับ ทุกรุ่นดังนั้นไฟฉายแรงสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีโหมดการปรับแบบหมุนแบบนี้ แต่สินค้าของเรานะเป็นการสั่งทำพิเศษนะครับ เอาคุณสมบัติข้อนี้มาอยู่กับไฟฉายแรงสูงทำให้ ทำให้สินค้าตัวนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ การชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นจุกกากันน้ำนะ สามารถเสียบชาร์จเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เสร็จก็คือมีจุกปิดนะครับ สามารถกันฝนใส่ได้กลางฝนกลางลมแรงได้สบายไม่มีปัญหานะครับ บอดี้ในส่วนของลำตัวตรงนี้นะครับเป็น ABS ชนิดเหนียวเป็นพิเศษนะครับ มีความทนทานมากและก็น้ำหนักเบานะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าแกะดูจะเป็น ยางซีลภายในนะครับ มีเป็นคล้ายๆกับปากเกณฑ์กันน้ำ ดังนั้นสินค้าตัวนี้ โดนน้ำนะครับ หรือไม่ก็ดำน้ำก็ไม่มีปัญหา ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีรูยึดนะฮะ สามารถยึดกับขาตั้งได้นะครับ กรณีใช้งานแบบ อเนกประสงค์ฮะ แล้วแต่ลูกค้าใช้งานเลยนะครับผม โดยรวมแล้วสวยงามนะครับ รูปลักษณ์โอเคมากนะครับ ซึ่งเป็น สินค้าใหม่นะครับ มาพร้อมกับสายรัดนะครับ ที่ มีความหนาเนาะ ยืดหยุ่นได้นะครับ ปรับได้ทุกไซส์ของศีรษะนะครับ แล้วก็สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ประยุกต์กับการชาร์จที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ power bank นะครับ หรือการชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ ตรงนี้มีแถมให้นะฮะ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตัวนี้สินค้าที่ขายกันอยู่ต่างประเทศนะครับ จะอยู่ที่ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ทางร้านเรานำเข้ามาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นได้ราคาพิเศษ จะมาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่สนใจไฟฉายแรงสูงที่ปรับแบบหมุนได้นะครับ รูปลักษณ์สวยงามแบบที่ท่านเห็นตรงนี้เลยนะฮะ เราขายขอขายราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ พร้อมจัดส่งนะ ท่านไหนสนใจนะครับ รีบแจ้งเข้ามา สินค้า สต็อกมีจำกัดนะครับ เป็นสินค้าที่มีความนิยมนะ ตอนนี้ในต่างประเทศผมเห็นว่ามีออเดอร์ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เลยอยากจะให้คนไทยได้ลองใช้ ตรงนี้เป็นสินค้า ที่เราสั่งมาจากต่างประเทศ สั่งผลิตเฉพาะนะฮะ ใช้ชิปพิเศษนะครับ ที่มีความสว่าง ใช้หลอด พิเศษที่มีความสว่าง แล้วก็แบตเตอรี่ ลืมพูดเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ Lithiumion นะครับ คุณภาพดี สองก้อนบรรจุอยู่ข้างใน การใช้งานนะครับ ถ้าใช้งานสว่างปกติ จะใช้งานได้ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงนะ ถ้าสว่างสูงสุดนะครับ โหมดสว่างสูงสุดเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ดังนั้นถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทุกประเภทนะครับ เรามีสินค้าให้เลือกด้วยกัน สอง แสงนะครับ แสงเหลืองกับแสงขาว ท่านไหนสนใจรีบแจ้งเข้ามานะฮะ เราหรือสอบถามนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ